วันนี้ Motor Mania จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Nissan Patrol รถ SUV สายลุยระดับพรีเมียมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้แข็งแกร่ง หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับให้ดูดุดันและทรงพลังมากขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่แบบ Adaptive ให้ความสว่างคมชัดและปรับตามสภาพถนน กันชนหน้ามาพร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมและดูหรูหรา เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นและมีพลังมากขึ้น ด้านท้ายของตัวรถติดตั้งไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Nissan Patrol ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรามากขึ้น วัสดุภายในถูกยกระดับเป็นหนังเกรดพรีเมียมแอร์ละลายไม้ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสัมผัสลื่นไหลและใช้งานง่าย ระบบเสียงจาก Bose ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง เบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม ถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะ Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดหก ลิตร ให้พละกำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าระบบส่งกำลังอัตโนมัติ เจ็ด สปีดได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็วขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Intelligent สี่คูณสี่ ช่วยให้ Patrol สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะหรือโคลนระบบกันสะเทือนได้รับการพัฒนาให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดนุ่มนวลขึ้น Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ ProPilot Assist ที่ช่วยให้การขับทางไกลสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Nissan Patrol เป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งด้านสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับผู้